ช่วงถนนสายฮาตอนน้องดำคนดัง
เอ่อยังไงก่อนอื่นก็ต้องขอโทษพี่สื่อมวลชนทุกๆท่านเลยนะฮะแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ของดารารับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะฮะที่จะมาร่วมงานเปิดตัวยาดมนุ้ยเชิญยิ้มอีกสักครู่นะฮะจะพบกับดารารับเชิญที่เป็นการเซอร์ไพรส์ที่สุดในวันนี้เลยนะครับ
อีกนานไหมคะดารากว่าจะมาเนี่ย
ใจเย็นๆนะเอฟพี่พี่อะไรนะฮะ
ให้ชู ใครอะ
แองจี้ค่ะดาว
พี่แองจี้
ดาวกระจุย
นี่ของพี่เลยฮะไมค์ของพี่หมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยทำไมใช้หลายตัวเหลือเกินนะฮะ
หลายหลายที่ฝากมาค่ะ
อ๋อหลายที่ฝากมานะครับเออ
ลิตเติ้ลฮาร์ด
พี่ครับพี่พี่จากฉบับไหนฮะ
อ๋อจากเพจเพจอีแจงฮะอีแจงใช้มาฮะ
อ๋อเอาไปลงในเพจ
อีแจงอีแจงปลูกด้วยครับผม
ขอโทษนะครับแล้วคุณดัมจะมาตอนกี่โมงฮะ
ทำอย่างนี้ได้ไหม ไม่ไม่แค่อย่างนี้ เลื่อนมา
ดำดำปากน้ำโพ
ดัมดัสกอน
ดะ
ว้ายย้ายใหม่
แล้ววันนี้คุณคุณเป็นใครฮะสื่อมวลชนไหมฮะ
ไม่ใช่สื่อมวลชนผมเป็นแฟนคลับของดัม
คุณเป็นใคร ดำ
ทำอย่างนี้นะ
ดัม
ดำโพธาราม
โดนันดัม
ไปค่ะ ไปดีกว่านะ
ไปไหนครับเอาเวียง
เยี่ยม
คะ
เวียงไว้เผื่อได้สักอันนึงนะสองดำแล้วยังเงียบอยู่เลย
ผมเป็นแฟนคลับของดำโพธาราม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้
ครับ ผมอยากเจอเขา
นะฮะไอ้นั่นเขาจัดท่ากันเสร็จหรือยังอะน่ะ
เยี่ยม ไม่ให้จะจัดภาพมาถ่ายถ่ายส่งเพจนะฮะเอาไปเดี๋ยวมาดูกันฮะ
อ๋อส่งเพจส่งส่งตอนนี้เลยนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
อ่า
โอเคครับผมเยี่ยมฮะสุดยอดฮะโอเค
เอาละครับทุกๆท่านนะฮะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพจอีแจงด้วยก่อนที่จะไปพบกับดารารับเชิญในวันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านไปพบกับท่านประธานในพิธีขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านประธานนะครับ มาแล้วครับ
ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับผม
ครับ นี่คาแคร์ที่ไหนครับเนี่ย
ครับผมฝากด้วยครับสวัสดีครับ อุ้ย
ท่านสวัสดีครับ
คุณนุ้ยสวัสดี
ขออภัยนะไม่ได้ออกไปรับท่านนะ
โอ้ไม่เป็นไรกันเองฮะคุณนุ้ยทำตัวตามสบายนะเฮ้ยไม่เป็นไรคุณนุ้ยให้เกียรติผมเชิญมา
ขอบคุณท่านมาก ท่านนะให้เกียรติผมมากกว่า
โอ้ยนุ้ยไม่เป็นไรนุ้ย
ผมต้องขอบคุณจริงๆ
โอ้ยไม่ไม่เป็นไร
แต่ท่านไม่รู้ว่าท่านจะมา
ครับ
ผมขอขอขอโทษจริงๆนะฮะคุณ
นุ้ยครับ นุ้ยคุณนุ้ย
ถ้าเราไม่ห้ามเดี๋ยวเขาก็หยุดเชื่อสิ
ผมเกรงใจอ่ะนุ้ยครับ
ขอโทษไม่รู้ว่าท่านจะมาจริงๆฮะ
เฮ้ย
ดู
กันเองยินดีด้วยนะครับผม
เดี๋ยวนี้ดอกไม้เขาปักศพตรงอกแล้วเหรอ
ใส่มือฮะ
ให้เกียรติท่านนิดนึงฮะนั่งรอก่อนได้ไหมฮะท่านนั่งรออุ้ยท่านท่านไม่ได้ไม่ได้ท่านเป็นประธานต้องนี่พวกสื่อมวลชนพวกแฟนคลับนั่งนี่ฮะของท่านมีฮะท่านท่านเชิญตรงนี้ครับท่าน
นุ้ย ขอบคุณนะครับผม
ของท่านนี่ฮะ
เฮ้ยนุ้ย
ฮะ
ง่ายไปเปล่า
ท่านจะได้ดูโดดเด่นนะฮะคนเดียวไม่มีใครมายุ่งไม่ไม่ขโมยซีนไม่มีเลยนะภาพท่านชัดเจนมากเนี่ยเห็นไหมกล้องตั้งหลายตัวนะท่าน
นี่ใครอะคะ
อ๋อ
เป็นท่านประธานนะฮะมาจากพระประแดงฮะ
แล้ว
โอ้ใส่เสื้อซาฟารีรองเท้ากังฟู
แล้วใช้ใช้ใช้เวลานานไหมฮะ
ท่านมีงานต่อนะฮะ
เออมีประชุมครม
คณะรัฐมนตรี
คนเล่นม้า
งานงานรองเท้าจ็อกกี้รู้เลย
ท่านเชิญตรงนี้ฮะเชิญครับท่านครับ
เอาขอบคุณมากนุ้ย
ให้เกียรติกับงานมาก
ขอบคุณครับ
เอาละฮะตอนนี้ท่านประธานก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไป
วันนี้ละครลิงเสนอเรื่องอะไรคะ
ให้เกียรติท่านประธานนิดนึงให้เกียรติให้เกียรติ
อะไรนะคะ
ดาราจะมาตอนกี่โมงครับ
ท่านประธาน รู้จักไหมบุพเพสันนิวาส
บุพเพ
พระเอกใครฮะ
พี่โป๊ป
พบกับดาราที่รับเชิญมาวันนี้เรียกว่าไปที่ไหนห้างแตกที่นั่น
ห้างแตกทำไมถึงห้างแตกอะคะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
ไม่ตอบให้เสร็จซะก่อนแล้ว
ผมผมเป็นห่วงแฟนคลับฮะ
ถามผมได้ฮะทำไมห้างแตก
เพราะอะไรถึงห้างแตกครับ
เดินชนกระจกครับ
นี่มาถ่ายนานยัง
โอเค เขาจะมาตอนกี่โมงครับผม
ไม่ตอบ ไม่ตอบจะดีกว่าเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับพี่ป๊อปครับ
พี่ป๊อป
พูดเป็นเล่นไปเนี่ย
มาไงฮะที่บอกเขามีข่าวเกาเหลา
พี่ป๊อปมา
โป๊ปมา
กับ ดาราคือจริงไหมฮะ
อ๋อเป็นข่าวลือครับ
อ๋อครับผม
ป๊อปมา
แล้วถ้าสมมติว่าภาคหน้ามันจะมีไหมฮะโอเคผมว่า
ภาคสองกำลังมาแล้วครับ
อุ้ยพี่ป๊อปมา
มาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์นี้ให้เก็บภาพไปเลย
ได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
พี่โดยพี่ป๊อปอีกนานไหมคะกว่าจะมาค่ะ
เอาเดินผ่านคุณมาเมื่อกี้คุณไม่เห็นพี่โป๊ปเหรอฮะ นี่พี่โป๊ปครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยพระเอกงูเกกอ
นี่ฮะ
ใครอะคะ
พี่โป๊ปไง
ป๊อปไหนอะ
โป๊กมากำน้ำตาย
อะไรครับ เอางี้เดี๋ยวให้พี่โป๊ปนั่งรอก่อนแล้วกันนะเพราะว่าจะมีดาราอีกท่านหนึ่งเชิญพี่โป๊ปครับเชิญครับพี่โป๊ป
ได้ครับ
นั่งคู่ท่านประธานเลยครับพี่
เขาฝึกนานไหมคะลิงคณะนี้
ไม่ใช่คณะประกิตแต่รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
ได้ครับ
ตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนางเอกละครที่กำลังโด่งดังขนาดนี้แล้วข่าวข่าวตอนนี้โอ้โหกำลังมีเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่กับพี่โป๊ปด้วยเสียงปรบมือดังๆฮะให้กับน้องดำปากน้ำโพครับ
มาแล้ว มาแล้วว่าขอบคุณมากครับ
ครับเชิญสัมภาษณ์ได้เลยนะฮะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ เอ๊ะนางเอกเขาเป็นคางทูมเหรอ
อ๋อทูเลเดอร์ค่ะ
อ๋อเป็นทูมไรเดอร์อ๋อที่ฟันฟันใช่ไหมอะไรของมึงเนี่ย
ที่มึงคาแคร์กูอะ
ทูมอย่างงี้
ฮะเชิญสัมภาษณ์ได้เลยนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอออยากจะถามว่าไอ้
อุ้ยขายยังไงคะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ขนมโปงเหน่งครับ
<laughs> หนุ่มพวกนี้ เชิญสัมภาษณ์
เชิญเลยฮะเชิญเลย
น้องดำเลยนะฮะ
เออจริงไหมคะเรื่องเออที่เขาบอกว่าแอบกินกับเออดาราช่องน้อยสีอะค่ะ จริงไหมคะช่องน้อยสีที่กินกันนะคะ
คือขอโทษนะคะพี่คือน้องเนี่ยเพิ่งมาเหนื่อยๆให้น้องพักก่อนได้ไหมคะ
อยากให้ตอบค่ะตอบเลยเถอะค่ะตกลงกินจริงไหมคะ
คือว่าอย่างเออ
คือคืออย่างนี้นะคะคือเขาเนี่ยเป็นแค่พี่น้องร่วมช่องกันเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะคุณ
เอาเพื่อร่วมงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วที่แบบนั่งนั่งรถไปด้วยกันน่ะจริงหรือเปล่าคะ
คือว่าวันนั้นเนี่ย
เอาเอางี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราเข้างานกันเลยดีกว่านะคะน้องดำค่ะน้องดำมาเหนื่อยๆนะคะ
เออผมว่าผมว่าออกดีกว่าฮะ
เอาจะออกไปไหนเพิ่งมา
ไม่ไม่มึงบังหน้ากูออกครับ นี่ฉากนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วยังเอาไมค์มาบังหน้ากูอีก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเชิญน้องดำนั่งนั่งตรงนี้ก่อน
พักก่อนนะคะพักก่อน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
น้องดำ
สื่อมวลชนนะฮะนั่งตรงนี้เลยฮะนั่งตรงนี้เลยฮะ
งั้นนั่งด้วยนะคะ
เอาละครับตอนนี้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่
ผมชอบคุณมานานแล้วนะครับ นะฮะ คุณเล่นละครได้เก่งนะครับผม คุณตีบอลแตก ขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ
น้องดำนะฮะนี่น้อง
โอ้ยสว่างจ้าเลย
เอาตอนนี้นะฮะน้องดำก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะให้ขึ้นมากล่าวนะฮะอะไรต่ออะไรนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานจากบางน้ำผึ้งหน่อยนะฮะ
แล้วช่วงที่ผลงานจะมีอะไรต่ออีกไหมคะ
คือวันนี้
เอาเอา
ผลงานเรื่องอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้น้องตอบนะคะ ขอขอตอบเรื่องอีเวนต์
ที่ได้มาวันนี้
ท่าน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 
สิบเอ็ดนะ
อ๋อยังไม่บอก
ทำทำอะไรเนี่ย
เอ้า คุณนุ้ยบอกให้ผมกิ้ง
ไม่ใช่บอก ให้ให้ขมวดคำพูด รวบเลย
ก็ขอบคุณ
ตกลงเพลงใหม่เมื่อไหร่จะออกคะ
ทุกอย่างขอตอบเอ่อหลังจากอีเวนต์นี้นะคะ
โอ้โห
ก็
ท่านประธานฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวให้ท่านนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่าเดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปรวมกับดารานักแสดงของเรา
ไหนๆมาแล้วอยากฟังให้ร้องเพลงสักหน่อยได้ไหมคะ
คุณอยากฟังเพลงอะไรล่ะครับเราให้ได้
สักนิดหนึ่งอ่ะร้องเพลงโชว์หน่อยนะคะ
หมดห่วงหมดห่วง
เออ
เดี๋ยวนะคะ คือร้องเพลงเนี่ยไม่ไม่รวมอยู่ในเงินที่มาอีเวนต์นะคะ
อุ้ย
เอาไงโชว์ตัวก็อีกอันหนึ่ง
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องตกลงกัน
แล้วทำไมไม่รวมกับร้องเพลงด้วยล่ะฮะ
อ๋อไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราเรารับแยกกันนะคะ
โอ้ โชว์ตัวนี่เท่าไหร่โชว์ตัวอย่างเดียว
สามร้อย
ดาราบ้าเลยครับสามร้อย
นี่ ซุปตานี่ซุปตา
เอางี้เดี๋ยวเราจะให้ถ่ายรูปรวมนะฮะกับท่านประธานแล้วก็พี่โป๊ปด้วยเชิญทางนี้เลยฮะเชิญคุณดำทางนี้เลยฮะแล้วก็ผู้จัดการฮะช่วยดูแล
เหมือนสารตายายวะ
เห็นดีแจงนะฮะกล้องพร้อมเลยนะครับ
กล้องพร้อมเลยฮะ
ตกลงตกลงเรื่องแฟนเรื่องกินกับผู้ชายช่องช่องน้อยสีว่าไงคะ
คือว่า
เอางี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นเพียงแค่พี่น้องกันแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
อ๋อแล้วแล้วพี่น้องกันจริงหรือเปล่าเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่า
เขาเป็นพี่น้องกันจริงๆ
อ๋อเหรอฮะ
แต่เห็นไหมเห็นไปด้วยกันไหมคะ
ครับผม
อาจจะตาฝาดหรือเปล่าคะ
แล้วที่ไลน์หลุดที่คุยกันนะคะที่นัดไปนอนกันนะคะ
ลายปลอมค่ะลายตัดต่อ
ไม่ใช่ลายจริงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
อะไรเนี่ย
เป็นอะไรคุณดำ
มึงจะสัมภาษณ์ใครฮะนี่นี่กูนี่ซุปตาอยู่นี่นี่มันผู้จัดการเข้าใจไหมสัมภาษณ์ซุปตาสิสัมภาษณ์ผู้จัดการที่ทำไมอะ
ตกลงจริงไหมคะเรื่องสามีแบบว่าเออ สามี
สามีทำไม
สามีทำไม
พูดดีๆพูดดีๆ
เออ
ไม่งาน
มือมันหนักนะมือมันหนักนะ
ไปสัมภาษณ์
จริงหรือเปล่าครับที่คุณนั้น บอกว่าคุณออกมาทำงานจริง ๆ แล้ว แฟนของคุณเนี่ยหนีเที่ยวครับ เรื่องจริงหรือเปล่าครับ
นี่ถามให้บ้านแตกดิอะไร นักข่าวช่องไหนนะคุณเนี่ย
ช่องคลอดครับผม
คุณดำฮะคุณให้สัมภาษณ์เขาหน่อยฮะ
เหรอ
ครับผม
ครับมาสิมาสิ ไปเที่ยวไหนแล้วไปเที่ยวไหนกันแล้ว
ไม่มีเลิกงานกลับบ้านตลอดนี่ไงมึง
เอาความจริงมาคุยกันสินุ้ยเอ้ยเออ
เดี๋ยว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 อ้าวไม่สัมภาษณ์ดารากันแล้วเหรอ อยู่ๆมาเรื่องกูได้ไงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วขอก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวท่านรอเปิดงานก่อนฮะ
ไม่ต้องเปิดลูกปิดได้เลย
ไม่รู้แหละฉันไล่เธอออก
อ้าว
น้ำหวานแกไม่มาเป็นผู้จัดการฉันแล้วเออท่านประธานคะ พอจะว่ามาเป็นผู้จัดการดิฉันไหมคะ
ได้ครับผม
จริงนะตอนนี้คุณต้องไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวดิฉันเพราะได้ไปไหนมาไหนเนี่ยคนก็จะได้มาลุมล้อมดิฉันไงเข้าใจไหม
ผมไม่รับงานคุณดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
กูมาคนเดียวยังไม่มีใครสนใจเลย
แหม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 อย่าเพิ่งน้อยใจสิคะท่านประธาน อย่างน้อยก็ได้ก๋วยเตี๋ยวไปทานนะคะ